สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอด ก็วันนี้ผมมากันหมดทั้งหมด3คนก็จะมีน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
เบิร์ด
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
ก็วันนี้พวกผมทั้ง3คนก็ไม่ได้ไปไหนไม่ไกลกันมากก็คือวันนี้เรากลับมา location ผีกระสืออีกแล้ว ก็จะกลับมาดูหญิงคนนั้นแล้วก็กระสือนะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่าก็โอเคครับคลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเค เดี๋ยวผมทั้ง3คนก็ขออนุญาต เข้าไปข้างในก่อนตอนนี้ก็เริ่มดึก เรื่อยๆแล้วก็โอเคครับไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยไปยังเฟิร์ส
ไปครับ
ไปยังอาจารย์เบิร์ด
ไปกันครับพี่ FC เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
ใช่
นะบานนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาด้วยนะ
ใช่ครับไปกันดีกว่าครับ
ไป มาเขาแกทำไงวะ
ไม่รู้
ค่อยๆเดินนะ พี่ก็ไม่ได้มานาน พี่คนนั้น
อยู่ทางนี้เบิร์ดทางนี้
พี่เดินไวจังวะ
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เจอปะ
เออ มาทางนี้แล้ว
พี่ครับ พี่ครับมาทำอะไรครับ พี่ครับ มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ กูจะค่อยๆเดินตามพวกมึงเบาๆนะ
คือตอนนี้พี่เบิร์ดก็จะเดินตามเขา ไปเรื่อยๆนะพี่ๆเพื่อน ระวังตัวด้วยนะเว้ย
โอ้ย เฮ้ย เหี้ย ตัวอะไรวะ
เฮ้ย เบิร์ดไป เข้าไปดูพี่เบิร์ดดิ วิ่ง
ตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
มันอยู่ไหนนะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไอตัวนั้นแหละ
เฮ้ย
ไอเหี้ยกระโดดมาจากทางไหนไม่รู้ กูมองไม่เห็น
กระโดดมาเหรอ
มึงดูหน้าตามันดิ ดูมันจ้องมองเราดิ FC ดูมันจ้องมองมาที่ผมอ่ะ เดี๋ยวปะดูมันมอง คือแววตามันอาฆาตจัดอะไงดีวะ คือแววตามันอาฆาตจัดเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุย
ดีดองทีมันเดินไปไหนแล้ววะ
แล้วจี้เดินไปโยโซนะ
แค่หลอบผ่อนละ
ไม้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแทงขา ไว้ระวังนะ โอ้ไม้เยอะจัด
เมื่อกี้เพื่อนมา
ดูถือไม้รอเลย อือหือแข็งแล้วเนี่ยเฟิร์ส เอ็งถือไม้เลย เอาอันนี้ดีกว่า
หายไปไหนแล้ววะ
ฮะ
หายไปไหนละ
เดี๋ยวกูหาไม้ให้น้องเฟิร์สก่อน
เดี๋ยวกูได้ยินเสียง
ฮะ
กูได้ยินเสียงเดิน
เฮ้ยเบิร์ดนู่นเบิร์ด
กูก็ว่าอยู่
มึงตามไปตีเลย
เฟิร์สมาเลยพี่
มึงไปตีเลย ก็เพียงน้ำเมื่อจ่านะ ไปไหนแล้ว กูนั่งอยู่นี่นะ
อยู่นี่บาสมาดูดิ
ฮะ ไหนไหน
ไปไหนรู้วะ
ไหน
มองไม่เห็น
อ๋อนี่เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนู่นยืนอยู่นู่นวิ่งมาเลย วิ่ง
เฮ้ย ไอ้บาสนกว่ะ ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเบิร์ดนู่น
เฮ้ยกูเจอละ เฮ้ยมันจะเดินเข้ามาหากู
มึงมีไม้อะมึงตีเลย
กูตีนะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามา
เฮ้ยเบิร์ดจะขึ้นมา เบิร์ดเป็นไงบ้าง เบิร์ด เป็นไงบ้าง ไหวเปล่า
มันวิ่งหนี
ฮะ
มันวิ่งหนี
วิ่งไปไหน เฮ้ย เฮ้ย
มึงเจอบ้านนั้นน่ะ มึงจะหนีกูไปไหน
ไม่เจอละ
มันเดินอยู่นี่ มึงไม่เจอไง ระวัง ระวัง นี่ นี่
ฮะ
มาคุณนะ ใกล้เด้อเชีย เปิดเชียมาคุณนะ
เด้อ ลีทองเดียว เออ เจอ ลีทอง
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
มึงจับล็อกเลยได้ปะ
อย่าเข้ามา
เป็นไงวะเบิร์ด วะ ได้เปล่า
อย่าเข้ามา ทำไมหน้ามึงเลือดเยอะจังวะ
อะไรนะ
หน้ามึงเลือดเยอะจัดอะ
เฟิร์ส เอ็งเข้าไปช่วยพี่เบิร์ดดิ คือตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้เข้าไปช่วยพี่เบิร์ด เฮ้ย เฟิร์ส
ไอ้บาส
ฮะ
เฟิร์ส ช่วยพี่ด้วย
เฟิร์ส ช่วยพี่เบิร์ดเลย ไหวเปล่า ไหวเปล่า เบิร์ด เฮ้ย เฟิร์สตีดิ เฟิร์ส เป็นไรเปล่า
มันบิดคอกู เฟิร์สตีโดนปะ
โดนพี่ เต็มป๊อกเลย
นี่เลยยี่
มันขึ้นไปข้างบนว่ะ
โอ้โห เต็มป๊อกเลยพี่
เห็นไหม หายไปไหนแล้ววะ
ลูกกูเอาไม้ก่อน
ไปไหนแล้ววะ บาส
ฮะ
เฟิร์สลองไปเดินดูแถวนี้ดิ โดนบิดคอปะ
กูเอาไม้อยู่ ได้อยู่ มึงไหวเปล่า
ไหวอยู่ เจอปะเฟิร์ส ตาตา เจออะไรปะ แล้วนู้นใคร
ไหน
แล้วนู้นใคร
นู้นเหรอ
ระวังเฟิร์ส
เกอเกะ
เย็นเลยเหรอ มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย บาส เฮ้ย เฟิร์ส อย่าเพิ่งส่องดิ ใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ย เฟิร์ส อะไรวะ เฮ้ย เจ๋งดิ ไปดูอีกรอบหนึ่งดิ ตากูฝาดปะวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยวะมันลอยมันที่ อย่าบอกนะ
พี่บาสแก้แค้นปะ
เอาไงดีวะ
พี่บาสแก้แค้น
มึงแอบก่อนเถอะทันนะ เร็วๆเฟิร์สมาหาที่แอบก่อน
อืมอืม
อืมอืม แอบก่อนเหมือนจะเอาคืนว่ะ เบาดิเฟิร์ส เจอประมาณ เบาๆดิเฟิร์ส เดี๋ยวเราจะรีบไปดูร่างมัน เดี๋ยวเราจะรีบไปดูร่างมัน คอยดูไฟไว้นะเฟิร์สจะลอยหายไปทางไหน รอให้มันไปก่อนนะพี่ FC เดี๋ยวเราจะไปดูร่างที่มันทอดทิ้งไว้นะ เดี๋ยวจะไปหยอดน้ำมนต์ใส่แม่งเลยมั้ง
ต้องเผา
มึงได้ไปแชร์มาป่ะ
เอามา
มันยังอยู่นี่อยู่เลย เหมือนมันหาเราอะ ใจเย็นก่อน เหมือนมันวนหาเราเว้ย พี่ FC เหมือนมันวนหาพวกผม เหมือนกำลังวนหาพวกเราอะบาส
อืม
ใช่เหรอ เจอ เจอ มันกำลังจะวนหาพวกผมนะ ผมเนี่ยยาวดำปีเลยนะ มันเป็นกระสือตัวใหม่นะมันเป็นกระสือสาวเมื่อกี้เลยอ่ะ โคตรน่ากลัว ในยูชีเดินลูกไก่เลย
เยเชอเมอร์เบยโซ
เหมือนมันกำลังลอยไปที่ร่างมันว่ะบาส ใจเย็นก่อน ลมแรงอยู่นะ ลมกระโชกแรง
เขาบอกว่าต้องใช้ไฟเผาอะ เอาไงดีครับ จะอยู่หรือจะไปครับ
ใจเย็นดิ ไปดูร่างมันไม่ได้ ไป หน้าไปแล้ว ดูร่าง
เบิร์ด ก่อนมานั่งอ่ะ มึงรู้ปะกูเจออะไร
อะไร
มึงมาดูดิ นี่ เลือดอะไรวะ
ไหน
เนี่ย
เออว่ะ เลือดอะไรวะ
จริง เดี๋ยว
เหม็นชิบหาย
แป๊บนึงนะ นี่ครับ สดๆเลย ไปดีกว่าไป นี่อีก เบิร์ด
เฮ้ย มันเอาอะไรมากินเปล่าวะ
ไม่รู้ เฮ้ย
เมื่อกี้พวกมึงก็เจอใช่ไหม ที่มันนอนถอดร่างอะ
อืม
เจอพร้อมกันหมดนะ
เออ
ใช่ไหมวะ แถวๆนี้แหละไม่ใช่หรอ
อืม
เราไม่เจอแล้วอ่ะ โอ้ หายไปไหนแล้ววะ กูรู้สึกนะ กูว่าตากูไม่ฝาดแน่นอน
เนี่ยตรงนี้พี่ ที่ถอดละ
ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้
พี่ก็เจอแถวนี้นะ เจอแบบกำลังดึงไส้ขึ้นมากำลังลอยขึ้นมาเรื่อยๆเองก็เจอใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่
แอบเลย
พี่ตรงนี้หน่อย
เฟิร์ส หาที่แอบ เบิร์ด นู่นไง
บาส
เออ
ลุยแม่งเลย เชื่อกู มึงเข้าไปดูได้ใช่ตัวเดียวกันกับที่กูเจอไหม มึงลุยดิ
เบิร์ด
พี่เบิร์ด ท่องคาถา
ถือนี่
ที่พี่
เดี๋ยวพี่
มึงจัดการเลยบาส
ว่าอะไร
เฮ้ย
จังหวะ
พี่
ไปนั่งกับพี่เบิร์ด
อยู่
เนี่ยดูนะเนี่ย เยอะเพียงเด้อเอ้ย
ไปไหนแล้ว เบาๆนะ
โอเค
มาให้กูหักก่อน เข้ามา เบิร์ดตัวเดียวกันเบิร์ด
ใช่ป่ะ
เออ
ตีเลยนั่นน่ะ
มา มา
เต็มเต็ม
เสียงทุบ
มา มา มาดิ
เจอป่ะ
เฮ้ย
ตายไปแล้วมั้ง
ยังอยู่
น่ะกูเจอไฟลี่ลี่น่ะ
ลวงลวงลวง ขึ้นมาแล้ว มา
เฮ้ย
ลวงเหรอ
ไอ้บาสลวงแล้ว
กดไว้อยู่ เหยียบฝาแม่งเลย
ตอนนี้น้องบาสเยี่ยมหัวกระสืออะ
เก่งเหรอ เก่งเหรอ ฮะ
อืม
เก่งเหรอ เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ ฮะ มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ หืม
เฟิร์สไปดูใกล้ๆกับพี่ดีกว่าไปดิชูเพียงดิชู ไปไอ้เพ่ เอาไปไหนแล้วอะบาส
เฮ้ยมันลอยต่อ
ฮะ
ไอ้เชี่ย
มันลอยขึ้นไปเหรอ
เออ
เอ้าลองไปเหยียบไว้อะ
เมื่อกี้กูสลับข้างไงแล้วก็ทีนี้มันวุบไปเลย
ชิบหายละ มันไปทางไหนละ
กอด
มันขึ้นไปอะ
มึงลองตามไปดูพวกกูจะซุ่มตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเรียกได้เลย
โอ้โหแล้ว มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ฮะ มึงอยู่ไหน เบิร์ด
เออ
ไม่เจอเลยว่ะ
มึงลองหาดูดีๆดิ
เชี่ยลมแรงมากเลย
ลมแรงจริงมึงตั้งแต่มึงตีอะลมแรงเลยอะ บาส
เออ
อยู่ไหน
ไม่เจอเลย
มึงกลับมาก่อน มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
ไหนวะ
กูอยู่นี่
เอ้ยกลับมาดิ
ไม่เจอเลย
กลับมาลองซุ่มดูตรงนี้ก่อน
เออเชิญนะ ลองเอามา
เลือดทองจองเนี่ย ไม่เจอเลย
ใช่ไหม
เออ
ลองนั่งซุ่มดูก่อน
เมื่อกี้แม่งกูคิดว่ากูจะเผาละ
หืมคุณ
มึงเจอมันลอยไปทางไหน
ไปข้างบนอ่ะแล้วก็ทีนี้ก็หายไปเลย
ตามไม่เจอเลยใช่ไหม
เออ อย่าไกลสีเขีย
ก็
สีเขีย
สีเขียวก็
สีเขีย
C A
สีเขีย
C A
สีเขีย
ทางอีเขาเฮ้ย
หายไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้ถ้ากูเผาเมื่อกี้ก็จบเรื่อง
อย่าทำฝุ่นดิบัส
เมื่อกี้ถ้ากูเผาก็จบเรื่องไปละ
มึงเผามันก็หนีอ่ะเพราะมึงเหยียบยังไม่อยู่ คือตอนนี้หาไม่เจอเลยเว้ย
อืม
มึงเจอมันลอยไปทางไหนวะ
ข้างบน
แต่ทีแรกแม่งเราเจอมันถอดล้างอยู่ข้างล่างเลย
เออ
แม่งเรามาดูอีกทีไม่เจอ งงกันเป็นแถวเลยพี่ FC เอาไงดีอะ
ว่ากลับกันก่อนดีกว่า
ลองขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งไหมล่ะ
ท้ายแล้วเอออันนั้นได้มืออันนั้นได้
ใช่ไหม
เออ กลับกันก่อนไป
โอเคก็ได้
วัดไป ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผม และพี่เบิร์ดก็ได้ออกมายังข้างนอกแล้วก็คือ
ใช่
ผมและพี่เบิร์ดก็ได้เจอ มันนะกระสือ
ใช่ครับ
ร่างของกระสือแล้วทีนี้เรา
มันกำลังจะทอดเลยนะที่เราเจอเมื่อกี้
ใช่แล้วผมและพี่เบิร์ดก็เลยจึงเดินถอยหลังกันประมาณ3 ก้าวแล้วทีนี้
ตกใจด้วยแหละ
ใช่ครับแล้วทีนี้ก็หันกลับมาดูอีกทีหนึ่งก็ไม่พบร่างของมันแล้วทีนี้ก็ได้เจอหัวมันเลย ทีนี้ก็พวกผมได้ไปนั่งซุ่มกันทีนี้ก็ได้เจอเลือดของปริศนานะ
ใช่
ใช่คือก่อนที่จะไปนั่งนะผมได้ส่งไฟฉายไปเจอพอดีผมก็เลยยังไม่อยากทักสักเท่าไหร่ ทีนี้ผมได้ตีหัวมันไปก็โอเคยับเลยผมคิดว่าตอนนั้นที่ผมเหยียบมันไปก็คิดว่าผมจะเผามันเลยแต่ดันผมเหยียบอีกข้างหนึ่งไม่ทันเลยจึงทีนี้มันเลยจึงหายไปอย่างไวก็โอเค ผมคิดว่ารอบหน้าพวกผมทั้ง3คนก็จะมาใหม่ก็โอเคครับคลิปนี้พวกผมทั้ง3คนก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปโอเคพวกผมทั้ง3คนก็ขอพี่ๆเพื่อนลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเบิร์ต
สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่
น้องเฟิร์ส
FC
น้องเฟิร์สก็อยู่มืดหน่อย
สวัสดีครับ
ก็โอเคพวกผมไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันไว้ด้วยครับบ๊ายบายครับ